ไม่มีใครกดไลค์กดแชร์ทุกคน มาตั้ง สองร้อยกว่า น้ำอ่ะถ้าจะกินเนี่ย ต้องกินน้ำสิงนะ ไปกินน้ำอย่างอื่นมัน คันคอ กินไม่ได้ กินน้ำสิง น้ำอื่นกินไม่ได้ อืมอิ่มเลย กินน้ำสิงอย่างเดียว ไอ้เจ้านายไม่เท่าไหร่นะ ไอ้คนขับรถเนี่ย มันใหญ่กว่าเจ้านายนะจะบอกให้ เออ มันความเหี้ยของมันเนี่ยขนาดไหนรู้เปล่า เจ้านายไม่เท่าไหร่นะ ไอ้คนขับรถทำไมเหี้ย มันเหี้ยหนักกว่าเจ้านายนะ เออ ไม่วงไม่ไหววันนี้ หน้าบุกหน้าเบี้ยวไม่งอ เออ เจ้านายเฉยๆอ่ะคนมันรวยแล้ว ไอ้คนที่ยังไม่รวยกำลังจะรวยนี่พวกนี้แม่ อย่างเหี้ยเลยนะไม่ใช่เหี้ยธรรมดานะ เขาถึงบอกว่า เจ้านายนิสัยดีนะ ถ้ารวยจริงอ่ะ ประเภทรวยจอมปลอมพวกนี้ นิสัยนิสัย อย่างเหี้ยเลยอ่ะพูดง่ายๆ เจ้านายนี่ไอ้ ดีส่งมากนิสัยดีถ้าที่เจอ ส่งมากไอ้คนขับรถเนี่ยมันเหี้ยมากเลยนะ ถ้าเราไม่ไหวมันนะนะโหมันร้องเรียนชิบหายเลยนะ นายเฉยๆอ่ะ พวกนี้เขาไม่ค่อยซีเรียส ไอ้เรื่องแบบนี้เขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก เขาสนใจธุรกิจเขาน่ะ จะทำยังไงให้ธุรกิจไปต่อไปได้ คนถ้าจะเป็นใหญ่เป็นโตนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มองผ่านไปเลย อืม แต่ถ้า ใครวะเนี่ย ไปนั่งดูวะ เล็กๆน้อยๆอ่ะเขามองผ่านเลยนะ นั่งดูอะไรของมันอ่ะ มันเป็นยามเองไง เป็นยามเองเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเนี่ยมานั่ง